ผมเนี่ยไปเจอโพสต์โพสต์หนึ่งเขาพิมพ์ขึ้นมา มีคนพิมพ์ขึ้นมาว่าขอถามสมาชิกในกลุ่มหน่อยทำไมต้องได้รับการสอนว่าเมื่อโตมาแล้วเนี่ยต้องเลี้ยงดูพ่อแม่ คือผมก็งงมากเลยคือแบบนี้คุณผู้ชม คือแม่ผมไม่ได้บอกว่าให้ผมโตมาแล้วแล้วเลี้ยงแม่ ผมเองก็เช่นเดียวกัน ผมไม่เคยสอนว่าพอลูกผมโตแล้วลูกต้องมาเลี้ยงผม แต่การที่ได้เลี้ยงดูแม่เนี่ยกลับกลายเป็นสิ่งที่เป็นเป้าหมายหนึ่งของชีวิตผมเลยนะ ตอนที่ผมเด็กๆเนี่ยคุณแม่พาผมไปกินข้าว คุณแม่ชอบพาผมไปกินของอร่อยๆ คุณแม่บอกว่าไม่อยากให้ลูกเนี่ยไปที่ไหนแล้วก็อยากกินนู่นอยากกินนี่ อยากให้ลูกเนี่ยได้ลองกินอาหารอร่อยๆหลายๆอย่างนะครับ ก็ในขณะที่ผมกินสิ่งที่ผมพูดกับคุณแม่ก็คือว่าถ้าผมโตนะ แล้วแม่อยากกินอะไรอร่อยๆนะ ผมจะพาแม่ไป ผมจะซื้อให้แม่ คือมันเป็นความรู้สึกมันเป็นเป้าหมายอะถามว่าถ้าชีวิตเราเนี่ยไม่เลี้ยงดูคุณพ่อคุณแม่เนี่ยถ้าไม่ดูท่านเนี่ย มันก็เป็นคำถามในใจของผมเหมือนกันว่า แล้วชีวิตมีเป้าหมายอะไรอะคนทุกคนนะเกิดมาเนี่ยเราเรานึกย้อนกลับไปโอ้โหคุณแม่ดูแลเรานะยิ่งเรามีลูกนะการที่แม่เนี่ยอุ้มให้นมลูกเนี่ยอย่างผมมีลูกเนี่ยผมเห็นเลยว่าเวลาที่ลูกดื่มนมเนี่ยสายตาของแม่กับลูกเนี่ยเขาประสานกันนะคุณแม่เนี่ยจะถ่ายทอดด้วยสายตาแห่งความห่วงใยสายตาแห่งความรักเวลาที่ลูกเจ็บไข้ได้ป่วยพ่อแม่ได้นอนไหมไม่ใช่ว่าลูกงองแงร้องไห้แล้วพ่อแม่จะนอนได้ใจของพ่อแม่คือห่วง ความห่วงหานะฮะงานของพ่อแม่ไม่ได้จบแค่ วันที่ลูกเติบโตงานของแม่จะจบก็คือวันที่แม่ตายนั่นคืองานแม่จบลูกๆหลานๆเนี่ยผมห่วงมากเลยเพราะว่ามันมีอาจารย์ที่ถ่ายทอดแนวคิดว่าทำไมต้องกตัญญูเนี่ยนะฮะอยู่ในมหาวิทยาลัยหลักๆของประเทศไทยด้วย ผมเคยได้ยินกับหูได้ดูกับตา เขาสอนแบบนี้จริงๆว่าทำไมต้องกตัญญูทำไมต้องสอนให้กตัญญูด้วยก็ไม่ได้อยากให้เกิดมานี่เด็กเขาไม่ได้ขอให้เกิดเฮ้ยมันมีมุมอย่างนี้จริงๆคุณผู้ชมเพราะความกตัญญูเนี่ยถ้าตามหลักการอิสลามเนี่ย มันไม่ได้ส่งเสริมความเป็นพ่อเป็นแม่นะความกตัญญูเนี่ยส่งเสริมตัวของลูกเองนี่แหละไม่ว่าจะเป็นความเชื่อในศาสนาใดทุกคนทุกศาสนานะไม่มีใครเถียงเรื่องนี้เลยเขาเชื่อแบบนี้ครับว่าการที่ได้ดูแลพ่อแม่เนี่ยไม่มีวันที่จะอับจนถึงแม้ว่ามันจะถึงทางตันแล้วก็จะเจอทางออกอันนี้คือความเชื่อของของพี่น้องต่างศาสนาเขาก็เชื่อกันแบบนี้มันเป็นหน้าที่อ่ะดังนั้นเนี่ยคุณผู้ชมพี่น้องที่รักชีวิตของผู้ศรัทธาเนี่ยคือชีวิตของการที่มีความสุขและมีเป้าหมายถึงความกตัญญูกตัญญูกับคุณพ่อคุณแม่แล้วก็กตัญญูต่ออัลลอฮ์แล้วก็นึกถึงความดีต่างๆของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม